ต่อเลยกันเนาะ ผู้ชม คลิปนี้จะมาพรีวิว phoenix นะครับขอเป็นเอา phoenix เอา phoenix ก่อน phoenix ก่อนอ่า inase เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ phoenix ร่างนี้นะครับ ชื่อว่า Spring Joy ผมชอบชื่อมันนะ Spring Joy เออดื่มด่ำกับ ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ อ่าเออมันชื่อมันดูดูสวยหรูมากนะครับ เป็นสาย heal นะครับผู้ชม เป็นสาย heal ที่เออมันก็คือสาย heal แหละผู้ชม อ่ะ นะฮะไม่มีอะไรเยอะนะครับ บอกแค่ว่าถ้าจะเอาน้ำหอมคุ้มแน่นอนนะ <laughs> ทำ damage นะครับหนึ่งเป้าสองร้อยสี่สิบนะครับบวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของแรงโจมตีนะครับผู้ชม แล้วก็ทำการเอาไม่ใช่ดิจบละ แค่นี้แค่นี้ อันนี้ผมผมผมไหลเกินผมไหลเกินเท่าเดียวดิ Phoenix Dance นะครับผู้ชมก็คืออันนี้เป็นเอ่อเป็น skill นะ ก็คือ heal หนึ่งเป้านะครับสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับบวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี phoenix นะ อ่าและนะครับ buff สิบ stack นะครับ encourage นะครับให้กับตัวที่โดน heal นั้นนะครับผู้ชม encourage ทำอะไรได้นะผู้ชม encourage เนี่ยตามจำนวน stack นะก็คือมันให้ สิบ เนาะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่ง stack นะครับจะเพิ่มพลังโจมตีและเพิ่มพลังป้องกันนะครับต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ stack นั้น มันให้ สิบ หมายความว่าพลังโจมตีของตัวที่โดน heal ตัวนั้นจะเพิ่มไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังป้องกันจะบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผู้ชม ซึ่งมันสามารถ stack ได้เรื่อยๆนะ อันนี้ไม่มีจำกัด turn นะผู้ชมมัน buff ยาวๆนะครับ และ stack เนี่ยมันไม่โดนลดนะ มันจะแบบบวกไปเรื่อยๆอ่ะจนตันที่ ห้าสิบ นะครับ ผมจะบอกว่าเมื่อก่อนมันตัน ยี่สิบ มันตันเพื่อ <laughs> ตันเพื่ออะไรยี่สิบผมบอกให้นะ ตัน ยี่สิบ เนี่ย เออ รูปไอเนี่ย รูปหิมะเนี่ย buff ทีเดียว ห้าสิบ อันนี้ตัน ยี่สิบ กูแบบ โคตรจะ bye bye นะครับ อ่ะ passive เนี่ยเมื่ออะไรก็ตามนะครับผมที่ตัวละครนะ ได้รับการ heal นะผู้ชมจะ buff สถานะ นะครับอ่า encourage ให้เป้าหมายสอง stack นะครับผู้ชมเมื่อไรก็ตามนะผู้ชม อ่าคือได้ heal ปุ๊บได้ buff อันนี้คือตัวไหนได้ heal ก็ได้ buff นี้เลยนะผู้ชมครับอันนี้คือมันเป็นข้อดีนะ แต่ผมจะบอกว่าสมัยเนี้ยการ heal แบบ ที ที อ่ะมันมันคือมันไม่ค่อยเจอ นะฮะคืออาจจะมีแบบว่า Enjovinate ใช่ปะที่แบบว่าเริ่ม turn เรามา ตัวนั้นก็ได้ heal อย่างนี้ใช่ปะอ่าพอได้ heal ปุ๊บคุณก็ได้ stack สอง stack อะไรอย่างนี้ใช่ปะแล้วทีเนี้ย ตัวที่มัน heal แบบรัวๆอย่างเงี้ย เท่าที่เห็นนะ alana นกไฟ อานกไฟ heal ถี่ถ้าหลบได้ แต่ผมอยากรู้ว่าถึงแม้จะ stack stack เต็มสุดแล้ว ถึงห้าสิบทุกคน ผมก็ยังรู้สึกว่ากว่าจะถึงขนาดนั้นน่ะ มันก็ได้มันก็ไม่ได้ buff แรงอะไรขนาดนั้นนะ เข้าใจปะเผลอๆไม่ตายก่อน เออกว่าจะถึงขนาดนั้นน่ะแม่งนานนะ คือเผลอๆ ตายหมดนะครับ ไม่ไม่รอดสักคนนะฮะ นั่นแหละ มันดูยุ่งยากนะครับตัวนี้ อืม มันดูยุ่งยากนะฮะก็จะ buff เสร็จก็จะอะไรเสร็จ ตุยหมด ถ้าบอกว่า max ถ้าบอกว่า max ห้าสิบเป็นสักเจ็ดสิบเออนี่อันนี้อาจจะโอเคขึ้นระดับหนึ่งอาจจะเป็นตัวที่ late เป็นตัว late game ที่เก่งมากๆนะครับ แต่ max ห้าสิบมันมันก็แบบ คือรูปหิมะมันก็ buff ได้ห้าสิบแบบเปิดมาแบบได้กับทุกคนนะ อ่ะต่อมาที่ ultimate นะครับคุณผู้ชม Spring Surprise นะครับฮิวหมูนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี ฮิวหมูนะ และ buff สถานะ Encore ให้เป้าหมายทั้งทีมสอง stack สอง stack คุณผู้ชม อืม อ่ะก็เหมือนเดิมนะ Encore ก็ตัวนี้มันเน้นที่ Encore เนาะ อ่ะดูกันเรื่องของ <coughs> สองดาวกันบ้างนะคุณผู้ชมครับ สองดาวเนี่ย อ่ะ ulti นะครับ ปกติแล้วเนี่ยจะ buff สองใช่ปะให้ทั้งทีมเพิ่มเป็นสามนะครับเพิ่มเป็นสามเพิ่มอีกสามอ่ะเพิ่มอีกสามนะ คือมันดูโดดนะเพิ่มอีกสามก็ว่าง่ายคือฮิวหมูแล้วก็ buff attack ทั้งทีม ป้องกันทั้งทีม ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่ง stat พวกนี้เพิ่มเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งผมคิดผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าฮิวแล้ว มันให้อีกหนึ่งปะ อันนี้ไม่ค่อย get นะ ถ้าฮิวแล้วเนี่ยจะได้คือเราจะได้อีกหนึ่งหรือเปล่านะครับ อืม เดี๋ยวต้องไปลองอีกทีวันนี้ผมไม่เคยลอง อ่ะสี่ดาวนะคุณผู้ชมสี่ดาวก็คือจะ buff Rejuvenate นะครับ ให้ตัวละครที่โดนฮิวไปนะคุณผู้ชมนี่นะ ก็คือได้ทั้ง Encourage นะครับ แล้วก็ Rejuvenate ด้วยสอง turn Rejuvenate คืออะไร Rejuvenate ก็คือเมื่อเริ่ม turn ของตัวละครนั้นจะได้ฮิวเท่ากับพลังโจมตีตัวเองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแค่นั้นเลยนะ หกดาวทำไม่ได้ครับผมหกดาวเออตีแรงขึ้น <laughs> ผมมองว่าหกดาวเนี่ยไอตัวเนี้ย หกดาวนะคุณผู้ชม มันตีแรงขึ้นใช่ปะผมว่าหกดาวมันควรจะเป็นคือผมบอกว่าตัวฮิว ทุกตัวในเกมตอนนี้นะเอ้ยไม่ใช่เด็กเกือบทุกตัวหลังๆมาเนี่ย หกดาวเนี่ยเวลาตีปุ๊บ มันจะฮิวหนึ่งตัวที่เลือดน้อยสุด อ่าผมไม่รู้ว่าอาจจะกลัวเรื่องของ buff ไอ้ไอ้ไอ้ buff Rejuvenate ไอ้ไม่ใช่ไอ้ buff Encourage ที่เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมมองว่ามันถึงตัวนี้ไปตีปุ๊บแล้วตัวละครหนึ่งตัวที่เลือดต่ำสุดได้ฮิวปุ๊บใช่ปะ Rejuvenate up ผมว่ามันก็ยังดูไม่อะไรเยอะนะ เหมือนเขากลัวมันเก่งเกินหรือเปล่าวะ <laughs> ผมก็คิดอยู่ว่ามันเขากลัวแบบว่า เก่งเกินหรือเปล่านะครับคือถ้าตีแล้วฮิวอย่างเงี้ยอ่ะมุดตีปุ๊บตัวเลือดต่ำสุดได้ฮิวได้ฮิวปุ๊บแล้วก็เด้ง Rejuvenate ปึ้งมาสองอันใช่ปะ ยังรู้สึกมันยังไม่เยอะเท่าไหร่วะ อ่ะเดี๋ยวมันมาดูที่ Relic กันบ้างนะครับคุณผู้ชม Relic นะครับคุณผู้ชมฮิวเนี่ย ulti นะครับจะฮิวเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมและ ultimate นะครับผมจะ buff Encourage บวกไปอีกสามนะฮะปกติแล้วเนี่ยหกดาวไม่ใช่ปกติแล้วสองดาวบวกเป็นห้าใช่ปะมี Relic ปุ๊บบวกเป็นแปดนะครับ ก็ยังไม่เยอะอยู่ดี ก็ยังไม่เยอะอยู่ดีผมบอกว่าแบบถ้ามันถ้ามันมา buff ตรงเนี้ยเป็นสามเนี่ยอาจจะดูดีขึ้นนิดนึง แต่ก็ยัง <laughs> ก็ยังไม่เก่งอยู่ดี เออตามที่บอกนะถ้ามันแบบ max ผมจะบอกว่าถ้ามัน max ไอเนี่ยถ้ามันไอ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  encourage เนี่ยถ้ามัน max จากห้าสิบเป็นสักเจ็ดสิบ อย่างเงี้ยอาจจะดูเวอร์นะแต่กว่าจะเก็บได้อะตรงนี้มันจะเก่งมากเลยนะ เออเอาคือมันเป็น buff ที่เยอะที่สุดแล้วอ่ะ อ่าแต่ก็แลกมาด้วยการที่ได้ยากที่สุดแล้วอะไรประมาณนี้คุณผู้ชม พอคือคือพอ get ใช่ปะอ่าคือ buff โหดแต่ได้ยากกว่าจะได้ใน turn ที่สี่ turn ที่สามอาจจะเร็วสุดอาจจะ turn ที่สองอะไรอย่างเงี้ย อ่า ก็แลกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย คุณไปดูรูปรูปทองดิ buff แม่งสองหกสิบไม่เปิดมา buff ไม่พอแม่งทำให้ทีมถึงอีกต่างหาก โอ้โห เฮ้ยดูตัวนี้ดิ อะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ยมันทำมาทำอะไรเอามาทำอะไร เอาทำอะไรเอามาฮิวอ่ะ <laughs> อ่ะนี่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวได้ลองกันเลยนะ ผมไม่รู้ว่าเวลามันฮิวแล้วเนี่ยมันจะได้เลยหรือเปล่านะคุณผู้ชมอ่า อันนี้เนี่ยคือถ้า ulti แล้วเนี่ยจะได้ห้านะคุณผู้ชมครับซึ่งถ้ามันนับฮิวอันแรกที่ buff ไปด้วยเนี่ยมันจะเป็นหกนะให้ลองดูดิ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าดูนะครับเท่าไหร่วะ สิบอ๋อทำไมสิบ ได้ฮิวหนึ่ง ทำไมเป็นสิบวะ อ๋อแปด ฮิวอีกหนึ่ง อ๋อ ผม get ละ ผม get ละคุณผู้ชม คือตัวไหนก็ตามที่ ได้ฮิวสมมติว่าเสได้ฮิว phoenix ก็ได้ด้วยก็คือได้ buff encourage ด้วยก็คือมันนับคุณคุณถ้าคุณลองนึกภาพว่าไปเล่นกับ alana นกไฟ ถ้าเล่นกับ alana นกไฟอย่างเงี้ย ทั้งทีมได้ฮิวสี่ตัวจะได้สี่ stack ทุกคนนะไอ้ buff encourage มันได้พร้อมกันเนาะคุณผู้ชมแต่ว่าง่ายคือมันได้พร้อมกันนั่นแหละคุณผู้ชมอ่า นะตัวไหนที่ฮิวมันก็ได้กันหมดนะครับเออมันคือคือคือมันได้กันหมดนะฮะ แต่สูงสุดห้าสิบ <laughs> ก็ยังไม่เยอะอยู่ดี <laughs> มันก็ยังไม่เยอะอยู่ดีเข้าใจปะห้าสิบอะ คือมันบวกป้องกันด้วยแหละแต่แบบผมมองว่ามันก็ยังไม่เยอะอยู่ดีอะถ้าที่ผมเคยพูดไปบอกว่าเจ็ดสิบมันอาจจะโหดไปอ่ะผมเปลี่ยนใหม่หกสิบ อันนี้โอเคเจ็ดสิบมันเยอะไปแต่ห้าสิบยังดูกลางๆอยู่เพราะว่าตัวที่ buff แบบนี้มันก็มีไง แต่ข้อข้อดีคือมันถาวรเนาะแล้วก็กว่าจะเต็มก็อีกนานนะครับอ่ะช่วงแรกจะได้เยอะก็จริงแค่สิบนะครับแต่ผมคิดว่ามันต้องผ่านไปพักหนึ่งถึงจะได้เยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวตีก่อน ผมจะพูดเรื่องเสะนะครับเพราะว่ามันต้องทำคลิปแยกนะอันนี้อ่ะเดี๋ยวฮิวนะครับผู้ชมได้เท่าไหร่ละ สิบอ่ะเดี๋ยวฮิวปุ๊บฮิวเสะ ปั๊บเอาให้มันช้าๆหน่อยจะได้ฟังเสียงด้วย Rejuvenate นะครับผู้ชมได้ฮิวปุ๊บยี่สิบสี่ โดดไปยี่สิบสี่ อ่าเสะได้ยี่สิบสี่เลยเหรอวะ ฮิวหนึ่งปุ๊บฮิวจากท่านี้ฮิวจาก Rejuvenate อีกหนึ่งแล้วก็ buff อันนี้อีกหนึ่งใช่ปะ โอ้ย อืม หลบไปไงวะ ตีตีเป็นเงิน <laughs> อ่าได้รับฮิวบวกอีกสองอ่ะเสกได้สอง อ๋อนี่ buff สิบ ฮิวหนึ่งได้สิบอ๋อโอเคละโอเค แล้วเปิดมาโจมตีอีกสองโอเคยี่สิบสี่โอเคจบ อ่ะประมาณนั้นนะฮะ โอ้เสียงเสียงดังป้อง <laughs> ตบได้โหดจัด เสียงดังป้องเอาเอาแบบเอาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ไอ้กล่องไอ้กล่องญี่ปุ่นน่ะที่มันแบบ ไอ้กลองญี่ปุ่นน่ะที่มันแบบป้อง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 อะไรมันจะหมุนหมุนหมุนเพื่อแบบตีอ่ะกลองเขาเรียกว่ากลองอะไรวะ อ่ะสรุปกันเลยนะผู้ชมครับเก่งไหมคือ มันเก่ง แต่โคตรแต่เลยผมบอกแล้วโคตรแต่ เก็บช้า เหมือนจะเก็บเร็วแล้วเมื่อกี้แม่งให้มาสิบแตกผมตกใจนะครับดูไปดูมา เล่นไปเล่นมาเล่นไปสักพักหนึ่งสามผ่านไปสาม turn สอง turn ก็ยังรู้สึกว่าช้าอยู่ดี นะคุณผู้ชมมันก็ยังรู้สึกว่าช้าอยู่ดีนะ อืมถึงมันจะเต็มก็ยังก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ขนาดนั้นนะคุณผู้ชมครับตัวนี้สูตรแค่น้ำหอมจริงๆนะน้ำหอมดีมากเนี่ยคุณผู้ชม นะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับประมาณนี้ผมสวัสดีครับเออคุณผู้ชมครับ ผมลืมพูดไปนะอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ตัวนี้เนี่ยเหมือนมาเล่นเก่งในช่วง late game อะเนาะคุณผู้ชมแล้วสถานะเนี่ยมันเป็นสถานะถาวรนะผมมองว่าตัวละครเนี้ยมันจะเล่นกับโหมดใหม่ในอนาคตหรือเปล่าเผลอๆจะมีโหมดที่แบบว่าเราต้องเอาตัวรอดให้ได้สิบ turn อย่างนี้ไหมนะครับอันนี้ผมเดานะอาจจะมีนะเพราะว่า ไม่รู้ว่าเกมไหนมีนะแต่ว่าเกมนี้อาจจะมีก็ได้แบบว่าอาจจะมีมอนอีกฝ่ายตีโหดๆบอลโหดๆมาตีเราและเราต้องเอาตัวรอดให้ได้ นะครับอ่าทีมเราต้องจัดทีมไม่ใช่จัดทีมเพื่อเอาชนะแต่เป็นการจัดทีมเพื่อเอาตัวรอดให้ได้ อ่าสักอาจจะเท่าไหร่อาจจะห้า turn สิบ turn อะไรก็ว่าไปถ้าเอาตัวรอดได้ก็ผ่านแค่นั้นเองนะคุณผู้ชมแต่ถ้าตายเอาตัวรอดแล้วแบบตัวละครเหลือน้อยก็จะได้ดาวน้อยลงได้คะแนนน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยจะมีหมวดอย่างนี้นะในอนาคตที่ผมลองเอ่อผมเดาเฉยๆนะคุณผู้ชมตัวนี้อาจจะเป็นตัวไม่แน่นะอันนี้ผมบอกว่าไม่แน่อาจจะดีในอนาคต สักสักชาติหนึ่ง <laughs> โอเคประมาณนี้แหละ แค่นี้แหละ